วันนี้ก็มาชมเหรียญของสมเด็จพระเทพนะคะ รัตนราชสุดานะคะ สยามบรมราชกุมารีนะคะ ด้านหน้าจะมีข้อความระบุอยู่ ที่ด้านล่างนะคะ ส่วนพระพักตร์ก็จะหันไปด้านซ้าย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเครื่องหมายพระราชวัง และก็มีข้อความระบุนะคะ สี่นะคะตาติปิปินโด สี่ธันวาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ประเทศไทยนะคะ แล้วก็หนึ่งบาทตรงนี้ ที่อยู่ด้านล่างจะเขียนคำว่าหนึ่งบาท เป็นเลขไตนะคะ เลขไตแล้วก็ตัวอักษรหนึ่งบาทเนาะ เหรียญพระเศียรทรงนะคะ เหรียญพระเศียรทรง ข้อมูลก็มีแค่นี้นะคะ ไม่มีข้อมูลอะไรมาก ที่ก็เรียกกันว่าเหรียญพระเทพ เหรียญพระเทพเนาะ คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ นำมาให้ชมกัน ใครที่สนใจก็สามารถทัก อินบ็อกซ์กล่องข้อความได้นะคะ